พายุฤดูร้อนยังคงส่งผลกระทบในวงกว้างของประเทศไทยช่วงทางตอนบนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงแม้ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 2 ถึง 8 พฤษภาคมเป็นต้นไปปริมาณของฝนจะลดลงบ้างเล็กน้อย แต่ช่วงวันที่ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไป พายุฤดูร้อนจะกลับมา ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงเย็นนะครับ เราก็กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับ ยังคงมาติดตามสภาพอากาศนะครับ กลุ่มฝนก็ขยายตัวเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมและก็รับฟังนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินนะครับ สภาพอากาศในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนกันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ ลักษณะอากาศทั่วไปในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า อัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคกลาง ยังคงเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน ขณะที่พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตกในบางแห่งรวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในทางภาคเหนือ ก็ขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตราย จากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณของฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยง ทั้งนี้เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณทางประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีแนวของลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดสอบเข้าหาบรรจบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทางช่วงภาคเหนือ และทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปนะครับ ประกอบกับลมระดับบนนะครับ เป็นคลื่นกระแสของลมจากทางฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาแล้วก็เข้ามาปกคลุมอย่างภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับในส่วนของทางภาคใต้ปริมาณของฝนลดลงเนื่องจากลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือ บริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสภาวะของอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 บริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางโดยมีแนวโน้มทรงตัวเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกในบางพื้นที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากพิษณุโลกพิจิตรและทางจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และจังหวัดชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา และจังหวัดยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดพังงา กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงโดยประมาณ 1 เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศจะค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตในส่วนของประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุด ซึ่งเป็นฉบับที่ 13 นะครับ มีผลกระทบถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ทางภาคกลางยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตก แล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน เขาได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณทางเวียดนามแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ทำให้มีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยทางช่วงตอนบนๆนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป ประกอบกับคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตก ซึ่งเป็นลมระดับบนนะครับ ระดับยอดเมฆขึ้นไปนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยก็จะเคลื่อนไหลผ่านจากทางประเทศเมียนมา แล้วก็จะเข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือ แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และก็ปริมาณของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง และก็ป้ายโฆษณาที่ ไม่ค่อยแข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงนะครับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้ ในวันที่ 30 เมษายน 2568 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี และทางสระบุรีครับ ในส่วนของวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร และทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และจังหวัดลพบุรี จากเรดาร์นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมปริมาณของฝนสดนะครับ ในช่วงบ่ายเย็นวันนี้นะครับ 30 เมษายน ก็กลุ่มฝนส่วนใหญ่จากภาพนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วก็คือทางภาคเหนือโน 1เลยครับ คือทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็โน 2รองลงมาก็คือ ในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็มีประปรายบ้างทางภาคกลางทางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นะครับ 3 ภาคนี้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ 3 ภาคฝนถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ เยอะที่สุดก็ในวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายเย็นค่ำต้องยกให้กับทางภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มฝนกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ชี้จุดกันเลยนะครับ ก็คือทางเชียงแสนนะครับ มีกลุ่มฝนเข้าทางแม่จัน ทางเชียงรายนะครับ ทางพาน ทางแม่สลวย ทางชัยปราการ ทางเทิงนะครับ ทางเชียงคำ แล้วก็ทางแม่ใจ จังหวัดพะเยานะครับ ทางวังเหนือ แล้วก็เริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ ขยายตัวแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านทางเทศบาลเมืองน่าน แถวทางสบขุนปัวบ่อเกลือนะครับ ก็เตรียมตัวทางน้ำตวงนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือฝนฟ้าคะนองนะครับ ฟ้าร้องฟ้าผ่า พายุฤดูร้อนนะครับ ทางเชียงดาวทางพร้าว ทางห้วยดุยนะครับ แล้วก็แถวทางแม่ตะละ ก็มีนะครับแล้วก็ทางแม่ฮ่องสอนนะครับเกิดขึ้นมีฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยหลายตำบลนะครับทาง หลายพื้นที่นะครับแล้วก็แถวทางแม่ลาน้อยทางแม่แจ่มนะครับแล้วก็ทุ่งข้าวหางนะครับกำลังตกหนักเลยนะครับทางช่วงดอยเต่านะครับกลุ่มฝนเคลื่อนมาจากทางดอยเต่าแล้วก็เคลื่อนตัวมาพัดผ่านทางทุ่งข้าวหางนะครับเข้าไปเริ่มก่อตัวแถวทางจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็กำลังตกหนักทางจังหวัดลำปางนะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ แถวทางลองแถวจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ มีประปายแถวทางท่าปา นะครับแล้วก็แถวทางฝักท่านะครับทางบ้านสวน ทางชาติการนะครับแล้วก็แถวทางนครไทยบ้านใหม่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ทางช่วงหล่มสักท่าพลเพชรบูรณ์นะครับก็มีกลุ่มฝนเข้านะครับถล่มในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวทางสามเงานะครับทางท่าสองยางทางแม่ละมาดนะครับแล้วก็จังหวัดตาก นาโบเจดีโคนะครับแล้วก็ มีกลุ่มฝนนะครับที่มาจากทางประเทศเมียนมากำลังเข้าแถวทางพบพระนะครับทางเจดีโคแม่สอดนะครับก็เตรียมตัวรับมือในช่วง เย็นๆค่ำๆของวันนี้ทางอุ้มผางนะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคกลางตอนบนในบางพื้นที่นะครับแถวทางนครสวรรค์นะครับแล้วก็ ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มีเกิดขึ้นกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับแถวทางบ้านธาตุแถวทางดงเย็นนะครับก็เริ่มก่อตัว แล้วก็แถวทางหนองบัวลำพูนะครับแถวทางโศกก้านเหลืองนะครับก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแถวทางเกษตรสมบูรณ์นะครับหนองลวกพัฒนาแล้วก็ทางหนองดินดำนะครับทางพลแถวทางบัวใหญ่นะครับแถวทางประทายแถวทางนาเชือกกุดลังนะครับแล้วก็หัวขั้ว วาปีปทุมนะครับเสรภูมิ ก็ มีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มเมฆค่อนข้างมากแล้วก็ในช่วงของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เกิดขึ้น หลายอำเภอเลยนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเช่นในตัวอำเภอเมืองนะครับก็พอมีอยู่นะครับแล้วก็ทางช่วงแถวเฉลิมพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติแถวทางนางรองเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับแถวทางโชคชัยแล้วก็แถวทางอำเภอหนองหงส์นะครับแถวบริเวณ ทางบุรีรัมย์ทางกระสังทางสตึกนะครับแล้วก็ทางช่วงบัวใหญ่ นะครับก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับทางหนองกี่ แล้วก็ทางช่วงปากช่องนะครับ ก็มีกลุ่มฝนกระจายตัวทางบำเหน็จณรงค์ทางวิเชียรบุรี แล้วก็ในส่วนของทางภาคตะวันออกก็ถือว่าเล็กน้อยอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มมีกลุ่มเมฆเข้านะครับ ทางช่วงปลวกแดง ทางบ้านค่ายนะครับ แล้วก็แถวทางจังหวัดระยองนะครับ ก็มีกลุ่มฝนเริ่มเข้าทางวังใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางภาคกลางวันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นกลุ่มเมฆค่อนข้างบางๆนะครับ ก็อาจจะทำให้มีแดดออกนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแรงจัดเท่าไหร่นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับสภาพอากาศในส่วนของทางภาคกลางนะครับ แล้วก็กลุ่มฝนเคลื่อนตัวถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้ ทางช่วงจังหวัดชุมพรท่าแซะนะครับ ก็เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวทางจังหวัดระนองนะครับ แล้วก็แถวทางพังงาแถวเขาพนม แถวทางสุราษฎร์ในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็จะมาชุกอีกทีก็คือจังหวัดตรัง ทางจังหวัดตรังทางย่านตาขาวนะครับ แล้วก็สตูลบ้างเล็กน้อยทางสะเดานาทวี ทางคลองแงะนะครับ แล้วก็ จะมีกลุ่มฝนตกหนักเกิดขึ้นแถวทางสุไหงโกลกได้ในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็พี่น้องไทยมาเลนะครับ หลายพื้นที่ ก็เตรียมตัวรับมือนะครับ เอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับการอัปเดตก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ